เอโย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง iOMGz TV วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเพพาร์ทเป็นซีซั่นนางฟ้าแห่งคืนแสงจันทร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามากดรับรางวัลกันก่อนนะครับเลเวล1นะครับก็จะเป็นทรงผมนะครับ เป็นทรงผมผู้หญิงนะ ทรงผมนางฟ้าแห่งคืนแสงจันทร์สีม่วงนะครับ ต่อไปเลเวล3นะครับก็จะเป็นใบหน้านะครับที่มีดวงตาสีม่วงนะครับอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปเลเวล6ครับ อันนี้คือเป็นชุดผู้หญิงนะฮะสีม่วงนะครับ วันพีซนางฟ้า น่ารักอยู่นะ ต่อไปเลเวล9ครับเป็นรองเท้าสีม่วงนะฮะ เลเวล12นะครับก็จะเป็นคาถานะครับ ว้าว ไม้เท้าดอกไม้ <laughs> เลเวล15นะครับก็จะเป็นปีก อันนี้คือ ว้าวปีกนะฮะ ต่อไปนะครับเลเวล18ก็จะเป็น อันนี้ก็คือเตียงนอนนะครับทุกคน เป็นเตียงเลเวล21นะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นลูกแก้วอะไรสักอย่างนะครับ ว้าว เลเวล24นะครับอันนี้จะเป็นซุ้มดาวนะฮะ ส่วนเลเวล27ก็จะเป็นน้ำพุนะครับ ว้าวสีสันสดใสมากเลยนะครับทุกคน ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหมีน้อยของเรานั่นเอง อุ้ยอันนี้คือหมีบินได้ปะเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือแบบเท่มากเลยอะ แบบแหวกแนวมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เครื่องต่างๆเครื่องแต่งกาย <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนนะฮะ <laughs> ก็จะมีชุดมีรองเท้ามีทรงผมนะฮะแล้วก็มี ใบหน้าแล้วก็มีปีกเป็น5ชิ้นแล้วนะครับ เราจะนับไปพร้อมๆกันนะฮะ5ชิ้นแล้ว มันน่ารักอยู่นะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าปีกเรืองแสงเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้5ชิ้นส่วนชิ้นที่6นะครับก็จะเป็น คาถา ตัวนี้เลยของเล่นนะครับ นี่เอ้ยบินได้ทุกคนพอเราใช้ ของเล่นชิ้นนี้นะครับกดเล่น1ทีมันก็จะบินนะฮะ แบบนี้เลยเท่มาก เป็นไงบ้างชอบไหมทุกคน มีความแบบเวอร์วังอลังการในตัวนะฮะ ก็จะลอยได้นะฮะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นะฮะ <laughs> ส่วนตัวคือชอบนะ part เนี้ย โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเฟอร์นิเจอร์กันบ้างนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราวางก่อนละกัน เราค่อยไปดูใกล้ๆทีละชิ้นนะครับ ตรงนี้เลย โอเค ชิ้นแรกนะครับจะเป็นลูกแก้วตัวนี้นะฮะ อุ้ยชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีดาวข้างในด้วยนะครับดาวก็จะลอยๆแต่ว่ากดไม่ได้นะทุกคน ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่นอนกันบ้างนะครับ ที่นอน ฮึบ เฮ้ย น่ารักอยู่นะ <laughs> ถ้านอนก็เหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น ซุ้มนะครับ ซุ้มดาวตัวนี้ก็คือกดเปิดไฟไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้มันจะเปิดอัตโนมัติมาให้กับเราแล้วนะครับ มีความแบบเวอร์วังอยู่ในตัวนะครับแบบเรืองแสง ต่อไปก็จะเป็นน้ำพุนะครับน้ำพุก็น่าจะกดไม่ได้นะทุกคนเนี่ยอันนี้คือเรากดไม่ได้เลย สุดท้ายก็เป็นเจ้าหมีอุ้ยดูดิหมีแบบลอยได้ด้วยครับเฮ้ยอันนี้คือแบบเท่มาก ถือว่าแบบโอเคมากเลยนะเดี๋ยวเราลองปิดไฟดู ก็จะมีแบบเรืองแสงนิดๆนะครับ สวยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนส่วนตัวเรามองว่าพานนี้คือแบบ ต้องมีแล้วนะ <laughs> เพราะว่าแบบ สีสันแล้วก็ความอลังการมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีทั้งแบบปีกเรืองแสงมีคาถาที่แบบสามารถทำให้เราลอยหรือว่าบินได้นะครับดูดิ มันไม่เหมือนกับอย่างอื่นเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับการรีวิว part นี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็กดเข้าไปซื้อได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ